สวัสดีครับผมอยู่กับยะโอ่งแตกเกษตรเซราะกราวกันอีกแล้วนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้นำท่านผู้ชมนะครับ ได้ไปทำระบบน้ำวนนะครับ ระบบน้ำวนนี่เป็นระบบที่ใช้บำบัดน้ำนะครับ ได้ดีมากนะครับ เทียบจากที่ไม่มีระบบ น้ำวนนะครับ
แจกไปให้ลูกให้หลาน
แต่คลิปนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเพิ่มประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำนะครับ
หลานห้าจานรก
เรียกว่า ระบบน้ำวนขั้นสุดยอดนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ว่าทำยังไง ไปชมกันเลยครับ ครับ ขอเท้าความจากครั้งที่แล้วนะครับ คือ คลิปที่แล้วที่ไม่ได้พูดเพราะว่ามันเป็นรายละเอียดเยอะนะครับเลยมาลงที่คลิปนี้ดีกว่า ระบบน้ำวนนะครับ อันนี้ถ้าใครยังตามไม่ทันก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คลิปเก่า ระบบน้ำวนที่คน เลี้ยงหอยต้องมีนะครับ เนื่องจากการบำบัดน้ำเห็นแบบนี้นะครับ ก็คือการเติมออกซิเจนให้กับน้ำนะครับ จะสังเกตได้ว่า เวลาน้ำ เราจะบำบัดได้เฉพาะแค่ผิวน้ำนะครับ นี่นะครับ เนี่ยพอ ผิวน้ำเสร็จปุ๊บระดับผิวน้ำนะครับ เขาก็จะไหลมาลงที่ท่อนะครับ ที่เราเจาะรูไว้ตามตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือว่าการทำแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการบำบัดแค่ผิวน้ำซึ่งจริงๆน้ำเสียนะครับ เขาจะเสียจาก ด้านล่างนะครับ ด้านล่างมาก่อนทำไมถึงเสียจากด้านล่าง เพราะว่า เพื่อนๆบางท่านนะครับ อาจจะให้อาหารเยอะไป หรือเป็นอาหารปลาดุกอาหารอะไรเนี่ยครับ เขาก็จะ หอยเขากินไม่หมด มันก็จะตกอยู่ข้างล่าง แล้วก็เริ่มทำให้น้ำเสียจากข้างล่าง นะครับ จากข้างล่างนี่นะครับ ขึ้นมาข้างบน ดังนั้นปริมาณออกซิเจนข้างล่างจะน้อยกว่าข้างบนนะครับ เมื่อเราทำระบบนี้โอเค เป็นการเติมออกซิเจนให้กับน้ำยืดอายุการใช้งานของน้ำให้มันมากขึ้น แต่มันยังไม่เพียงพอสำหรับ โอ่งแตกฟาร์มของเรา เราได้คิดค้นวิธีเพิ่มมานะครับ เป็นการต่อยอดเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ซึ่ง วิธีการทำนะครับ มันไม่ได้ยากเลยนะครับ แต่ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำนะครับ ให้ทำอย่างนี้ไปก่อนนะครับ จนกว่าระดับน้ำ เราจะหา ตำแหน่งระดับน้ำให้มันนิ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทำขั้น advance นะครับ ขั้น advance จะเป็นยังไง หน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ
ข่าวเกียรติ
หลังจาก ขั้นที่แล้วนะครับ
โหลดโนแมโน
เดี๋ยวผมขออธิบายระบบการทำงานก่อน ระบบการทำงานคือเราต้องการดึงน้ำจากข้างล่างนะครับ ซึ่งมันเป็นน้ำเสีย ขึ้นมาบำบัด นะครับ ถ้าเราเจาะรูหรือเปิดตรงๆ น้ำระดับผิวน้ำเขาก็จะมา เข้ามาท่อวนไปที่ปั๊มเพื่อมาบำบัดนะครับอันนั้น เพื่อเพิ่มการเป็นประสิทธิภาพเราจะดึงน้ำจากข้างล่าง
เจนนะครับ
ขึ้นมานะครับ
ฝาปากเปตราเจน
หลักการง่ายๆครับใช้กฎของ
กล่อง
G นะครับ คือ
พร้อมกับยาบำรุงน้ำนะครับ
ค่า G คือแรงโน้มถ่วงที่กระทำ
ของทุกชนิด
ต่อทุกสิ่งในโลกนะครับ
กล่องละ 300 บาทคิด
คือ เป็นค่า G นะครับ
กัน
ค่า G ก็มีค่าอยู่
ประดง1 กระปุกละ600 บาท
9.81 m ทับ
พี่น้องสั่งกันหลายๆกัน
s กำลังสองนะครับอันนั้นคือผมไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ
ไหล เครื่องสอบประดงเครื่อง
เป็นว่า เราอาศัยค่า G นะครับ คือค่า G คือน้ำเราเติมมาปุ๊บ
เช้าขึ้นมา
แล้วทีนี้น้ำ
อย่าเพิ่ง
จะโดนอากาศกด อากาศกดก็จะกดปุ๊บ
กิน ใส่
ทีนี้น้ำจากข้างล่าง
กินตัวแป้ง
ก็คือน้ำอ่ะระดับเดียวกัน แต่ว่า
ส่วนพี่
ตัวนี้มันจะดูดแต่น้ำข้างล่างมานะครับ
แล้วเอาชุด
มาตามท่อมาถึง ระดับที
ไปเพิ่มธาตุไทยกับตรี
่ระหว่าง ช่อง
ธาตุไทยเดียวกัน
ระดับ น้ำที่ครึ่งท่อนะครับ หรืออาจจะท้องท่อนะครับ
ที่
เขาก็จะไหลลงมานะครับ
ส่วนที่พลัง
แล้วก็ลงรูไปบำบัดใหม่นะครับ
ระบาย
วิธีนี้เป็นการ
หมอไทยสมอ
ดึงน้ำจากข้างล่างมาบำบัด ไม่ใช่ วิธี
พี่น้อง
จะสังเกตเห็นว่า
ให้ละ
จะไม่ได้เอาน้ำผิวน้ำมาบำบัดโดยตรงนะครับ
หนึ่งแพ็ค กระปุก
จะอาศัยการดึงน้ำจากข้างล่างมาบำบัดนะครับทำให้ประสิทธิภาพการทำงาน การเติมออกซิเจนมันดีขึ้นนะครับ วิธีทำนะครับ วิธีทำดึงมาให้ดูนะครับ
อย่างนี้นะ
อันนี้ก็คือ
ทานหรือจะเป็น
มาจาก อันดับแรกล้วนๆเลยครับ นี่นะครับ อันดับแรก เราเอามาเราได้ระดับผิวน้ำระดับที่เราเจาะรูแล้วนะครับ เราก็มาตัด ปุ๊บ อันนี้ผมใช้รีดิวตัวนี้เป็นรีดิวนะครับ ผมใช้ท่อนิ้วครึ่ง ลงหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็ใส่3ทางตัวหนึ่ง3ทาง ปลายเปิดนะครับ แล้วก็งอตัวหนึ่งแล้วก็ ใส่ท่อให้มันไปลงผืนน้ำนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆอาจจะบอกว่า ไม่มีข้องอได้ไหม ไม่มี3ทางใส่ข้องอได้ไหม ตัวนี้ ใส่ได้นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นข้องอก็ได้นะครับงอ90ก็ได้นะครับ แต่ ต้องเจาะรูไว้นะครับรูตรงข้างบนไว้นะครับถ้าไม่เจาะรูจะมีผลยังไง มันจะเข้าเป็นสูตรของการลักน้ำนะครับ ก็มันจะไม่อากาศ แรงกดของอากาศจะ ทำให้น้ำมันไหลเข้าไปในท่อนะครับถ้ามันไม่มีที่โฟลว์อากาศนะครับ มันจะเข้าเป็นการลักน้ำจะทำให้น้ำเวลาเราใช้งานจริงแล้วเขาจะดูดน้ำหมดบ่อนะครับ ครับก็คือใส่เป็นข้องอก็ได้ แต่ต้องเจาะรูไว้นะครับ นี่นะครับ ใส่ข้องอนะครับ แล้วก็เจาะรูไว้เพื่อให้เป็นการโฟลว์อากาศนะครับผม คลิปนี้จะ วิธีนี้จะเพิ่มผลิตภาพในการทำงาน ให้กับระบบ น้ำวนได้ ดีมากเลยครับเป็นขั้นสุดยอดขั้นที่ จุดจบของระบบน้ำวนเลยครับ ส่วนท่านที่ ไม่ได้วางระบบไว้ตั้งทีแรกแล้วก็ผมได้เพิ่ม option ให้บ่อนะครับมาดูวิธีการนะครับหลักการเดียวกันเลยครับ นี่ครับ สำหรับคนที่ อาจจะเป็นบ่อปูน บ่ออะไรนะก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเท้านิดนึงที่ใช้ระบบเสริม option คือทำท่อน้ำล้นต่างหากนะครับ ถ้าเป็นบ่อปูนก็เจาะปูน ไปอย่างนี้นะครับหาตำแหน่งให้ได้ แล้วก็ ใส่ ข้องอ ใส่3ทางเปิด flow อากาศต้องมี flow อากาศนะครับ หลักการเดียวกันเลยครับน้ำก็จะถูกดันมาปุ๊บเข้ามาในระดับนี้ก็ไหลไปปุ๊บ วิธีนี้จะทำให้น้ำก้นบ่อโดยมาบำบัด อันนี้เป็นบ่อนะครับ อันนี้คือ หอยที่เรา ได้จำศีลนะครับไว้ประมาณ2 เดือนนะครับเดี๋ยวจะพูดถึงคลิปอื่นนะครับอันนี้แค่เอามาทดลองดูก่อนนำส่งลูกค้านะครับ อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วว่ามันยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ นี่ครับ ครับยังมีสาระดีๆอีกมากมายนะครับผม ที่จะทยอยมาลงไว้ในคลิปนะครับเพื่อคนรักหอยนะครับ ถ้ามีสาระดีมีประโยชน์ ก็โปรด กดติดตามไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วเราจะ ทำคลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมอีกครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม